อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตื่นแล้วด้วยสภาพอิดโรยอย่างมาก เมื่อวานเล่นเดินเป็นกิโลไปดองกี้นะครับ ไปซื้อของ วันนี้ก็พลพรรคทีมงานนิสสันก็จะไปช้อปปิ้งเป็น free day วันนี้ก็เลยจะลองไปเดินกับเขาหน่อยสิว่ามีอะไรแต่คงไม่ได้ซื้ออะไรหรอกเพราะว่าหลักๆก็ซื้อขนมของฝากไปฝากที่ทำงานที่บ้านแค่นั้นแหละ โอเค ไปกันครับ อิ่มแล้วนะครับพลพรรคนิสสันหนองแขมมาพร้อมกับน้องไมโกะไมเนอร์ได้ชื่อใหม่จากไมเนอร์กับเมืองไทยคราวนี้จะเป็นไมโกะแล้วดูน่ารักกว่า แล้วก็คุณพี่โหน่งนะภารกิจอยากไปถ่ายรูปกันดั้มยักษ์อวดลูก เพราะนั้นเราต้องนั่งรถเมล์ไปนะครับ วันนี้ก็จะหลงไม่หลงก็ไปกันสามคน คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนสบายหลงก็นั่งแท็กซี่เอา โอเค จะไปลาลาพอร์ตนะครับ ขึ้นรถบัสมาแล้วนะครับแน่ๆผู้ร่วมทริปจากเมื่อกี้มีกันมาแปดคนตอนนี้พ่อบอกไปรถนั่งรถเมล์เที่ยวกันเหลือสามคน ก็นั่งสาย สี่หก แอล นะครับ ไปลงใกล้ๆกับตัวลาลาพอร์ต ก็คนละประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เยนเท่านั้นเองนะครับถือโอกาสมาโหรถเมล์ที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวดูก่อนว่าลงแล้วลงไหม เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งระยะทางจากตรงที่พักไปก็ประมาณ เจ็ด กิโลอะครับ เดินไม่ไหวตอนที่อยู่เดินเดินเอาไม่ไหว เมื่อวานเดินไปดองกี้แค่กิโลเดียวยังไม่อยากจะเดินกลับเลยเลยก็เลยนั่งรถดีกว่า รถเมล์ที่ญี่ปุ่นนะครับ มีระบบ Idling Stop ด้วย อย่างถ้าเกิดรถของเราที่บ้านประเทศเราอะเนาะที่เวลาจอดติดไฟแดงแล้วเครื่องยนต์จะดับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันรถเมล์ที่นี่ก็ดับ แต่ดับไปอยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วก็สตาร์ทใหม่ แล้วก็ใช่เวลาติดไฟแดงรู้สึกทุกแยกเลยเนี่ยสักพักเนี่ยจะดับก็เป็นข้อดีที่ญี่ปุ่นคิดก็คือเพื่อลดมลภาวะเนาะการปล่อยไอเสียให้น้อยลงอะไรอย่างงี้ก็ Amazing กับการนั่งรถเมล์ที่นี่มาถึงแล้วนะครับพลพรรคอาสาพาไปหลงเด้ แต่ไม่แน่ใจว่าห้างเปิดหรือยังเดินมาทางเอาเปิดสิบโมง ยังไม่สิบโมงดีอีกนิดนึง
โอ้ยไปไหนเลย
งั้นเราเดินไป
อีกสามนาที
โอ้กันดั้มใหญ่มาก หลายปีที่แล้วเคยไปที่โอไดบะมา
เจ้าคุณรู้จักกัน
เจ้าคุณรู้จักรู้จักแต่ชินจัง รู้จักแต่ชินโนสุเกะ
อุ้ยคนละตัวเลยพี่
ดู
นี่ก็ตัวคนละแบบ อีกตัวหนึ่งที่หนูถ่ายรูปพี่หนูถ่ายอีกแบบ
ประมาณตึก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชั้นใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากเลยจ้า ไม่ได้จะขยับใช่ไหม อ๋อฮ่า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  ขยับแล้วขยับแล้ว ขยับแล้วว้า ขยับชี้ประตูบอกว่าห้างเปิดแล้วเข้าไปได้ ชี้นิ้วชี้นิ้วบอกว่าห้างเปิดแล้วเลยเลยเข้าไป พี่ยกไปไหนชี้ไปไหน มาทันเวลาห้างเปิดพอดีเลยได้เห็นเออ นี่เป็นช่วงกลางคืนน่าจะแบบว่าแสงสีที่เขาเปิดให้น่าจะ Amazing เสร็จแล้วเอามือขึ้นแล้วเดี๋ยวพอห้างปิดเอามือลงไหม หรือยังไง ก็จะมีในส่วนของตัวกันดั้มนะครับเป็นเหมือน museum ที่ฟุกุโอกะก็จะมีกันดั้ม อยู่ด้านหน้าแบบนี้ นะครับ เท่จริงเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน หุ่น figure นะครับนี่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับส่วนกระผม ไม่มีตังค์ซื้อ แต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะ สี่พันเยนสองแปดร้อยเอออย่างนี้ยัง น่าซื้อเหมือนกันนะเนี่ย หกพันเยนสองหก เออราคาก็ ตัวนี้ก็เท่ดีหุ่นตู้ตาซื้อฝากขุนดีไหมเนี่ย ว้าว ราคาไม่แพงราคาไม่แพง ชอบชอบตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ย เอช จี หนึ่งสี่สี่ พันเก้าลาลาพอร์ตนะครับนี่มาเจออะไรบ้าง X-Trail Hybrid นะครับงั้นขออนุญาตถือ X-Trail
เทลไปดู
โอเค เป็น e-power นะครับ ดูภายในของ X-Trail X-Trail หน้าตาประมาณนี้นะครับ รู้แต่ว่าเป็น e-power นะครับ อี โฟร์ นี่น่าจะเป็น อี โฟร์ น่าจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ มอเตอร์น่าจะเป็นมอเตอร์คู่ ภายในนะครับ นี่
เป็นอะไร
<coughs> ไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นรถเมล์ตรงเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ก็เลยลบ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 จักรยาน เราก็เลยต้องเดิน ไป นิสสันมาร์ช สีน้ำเงิน
เฮ้ยพี่ดูเครื่องบินลงไปอีกละ บินตรวจอีกละ
กลัวว่านั่งรถเมล์จากตรงเมื่อกี้ที่เราลงมันจะกลายเป็นวิ่งออกไปนอกทางนอกเมือง
แต่เขาแบบเขาใช้ Google
เพราะฉะนั้นลองเดินย้อนกลับไปป้ายที่
ตรวจตาความเรียบร้อยแบบ
วิ่งกลับเข้าเมือง เดินไปสักสองสามร้อยเมตร ขึ้นรถเมล์กันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อที่ฮากาตะ station ไปเที่ยว Book Off ของมือสอง หลังจากขึ้นรถหลงไปฝั่งหนึ่งไล่ลงมาขึ้นอีกสายหนึ่งกลับมานะมาตอนมาลงอยู่ฮากาตะ station ก็แวะเจ้าน้องไมเนอร์อยากมาที่ Book Off มาดูเกม มาดูก็เลยได้ของเล่น นิดหน่อยไปให้ลูกเหมือนกันนะครับ ก็ราคาไม่แพงแต่ว่าราคานี้ผมว่ามันของไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยเดินแป๊บเดียว ตอนนี้อยู่ฮากาตะ station ภารกิจต่อไปหาราเมงข้อสอบกิน จะหลงจะงงแล้วจากนี้จะกลับยังไง มาลุ้นกันต่อ อิจิรันราเมงสาขานี้ น่าอยู่ในใต้ดินนะลงบันไดเห็นป้ายแบบ ซันพาซ่า เอ๊ะ ใช่ไหมเนาะ อ่ะ มารถไฟอีกป่ะ และแล้วเราก็มาถึง มาถึงราเมงข้อสอบแล้ว เราจะกินยังไง
คุณหลวงทางก็เก่งนะหนูมาได้
เราจะกินยังไง เราก็คงต้องมาเลือก
เมื่อกี้เห็นเขาถามอยู่
เราก็ต้องมาเลือกก่อน
พี่ขยับเข้าไปอีก
จ้ะ เอาอันไหนดี number one แล้วก็เพิ่ม เพิ่มหมูไหมเพิ่มหมู เครื่องดื่มไม่เอา พันหกร้อยสี่สิบเยน หมูไข่ หมูก็หมูแล้วไข่ก็ไข่ จ่ายตังเข้าไปแล้วนะครับ โอเค จ่าย โอเค ได้กินแล้วมั้ง อ่ะไปคนระดับกลางแล้วกันเพื่อความปลอดภัย ทุกอย่างกลางๆไว้ก่อนกระเทียมกลางๆ green onion green onion ชีสชาชูอ่าใส่ไปให้หมดทุกอย่างความเผ็ด ความเผ็ดระดับเราอยู่แล้วเราต้องกิน medium แล้วกัน noodle texture noodle texture แล้วก็เอาเส้นเส้นนุ่มมากไหมเอากลางๆดีกว่าว่าเขากินกันประมาณไหนไอ้ก็ medium medium ไปก่อน
วงกลม
ใช่ วงกลมไป medium medium กระเทียม medium
Thank you.
ではさん名様こちらご案内いたします。
อ่าเขาบอกให้เราไปกินนอกร้านมากันสามคนตัวใหญ่
หน้าแปลก
ございますので、お気をつけください。
ห้ายี่สี่ยี่สามยี่สี่ห้าโอเค
ติดกันเลย
น้ำก็เลยหิวน้ำ
失礼いたします。
อะไรเงี้ยโตก็สมาสไข่ต้ม
น้ำทำไงคุณ
ございます。お預かりします。
เย็น
<coughs> มาเสิร์ฟแล้วนะครับอิจิรันราเมงนะครับ ต้นตำรับที่ฟุกุโอกะ สั่งเพิ่มหมูชาชูเข้าไปด้วยระดับความกินเผ็ดกลางๆ medium medium นะครับ พยายามกินแบบ original ก่อน ไม่มีพริกให้เติมนะพี่หน่องนะ ถ้าปรุงอะไรไม่ได้แล้วนะ
อะไรนะ
ปรุงอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วนะ มีอะไรก็
เออที่อร่อยต้นตำรับ
กินกินตามนั้นไปก่อนนะเออนะครับซุปกระดูกหมูอ๋อร้อนร้อน
こちらありがとうございます。お預かりいたします。少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
อืม
みかん緑いただきました。
เส้นนุ่มปานกลางก็กำลังดี ไม่เละอืม
ดีมีซอสด้วยนะ
อืม อืมอืม
อืมใช่ไหม
อืม
หรอส่งลงในกลุ่มได้ไหม
ตามสบาย
โอเค
หมดแล้วครับ อยากไปวัดนันโซอินนะครับ ก็เลยพาพลพรรคหนองแขมไปหลงทางกัน หลงตั้งแต่ทางเข้าแล้ว หลงหลงตั้งแต่จะเข้าแล้ว งงงงงงง กงกง number eight number eight เลขแปดใช่ป่ะอันนี้นั่นแหละ
นี่ขึ้นมานี่นะคุณหลวง
นู่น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 ทางนี้ทางนี้
แล้วสถานีที่ใกล้เราคือสถานีอะไร
หืม
ใกล้ที่พัก
ใกล้ที่พักเทนจิน
はちばん乗り場に列車が到着します。この列車は折り返し福北ゆたか線ですから、黄色い点字ブロックの内側まで下がってお待ちください。
เบอร์แปดเบอร์แปด มาแล้วจ้า ใช่ไหม พี่หนงไหวไหม <laughs> ไหวไหม ยังไหวนะ สถานีต่อไปนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ เมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลยไม้ พี่ลงตื่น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  เราจะลงกันแล้ว ออกมานอกเมืองแล้ว อยู่ในเมืองดีๆก็ออกมานอกเมืองกัน ลองลองเดินตามๆเข้าไป เดี๋ยวก็น่าจะถึง ฝน ฝนจะตกไหมเนาะ
ドアが閉まります。
ชูชู Railway Company อุ้ยฝนลงเม็ดอ่า
พอดี
เราจะติดฝนอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้เอาร่มมาด้วยไกด์ก็ให้ร่มเอาไว้ไม่ได้พก วางไว้ที่โรงแรมเลย ข้างล่าง อ่ะ นึกว่าต้องเสียบตั๋ว ฮะ ที่นี่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มาแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าจะกลับยังไงเพราะเมื่อกี้เล็งป้ายอยู่ก็ยังงงๆมันไม่มีสถานีฮากาตะใน รายการกด ไม่เป็นไรเราต้องไปวัดก่อน ตั้งใจมาแล้วขอพรท่านว่าขอให้ลูกช้างทั้งสามกลับสู่โรงแรมได้อย่างปลอดภัย ไม่หลงไม่ต้องขึ้นแท็กซี่ มาถึงวัดพระนอนนันโซอิแล้วนะครับตามที่ตั้งใจ ขออนุญาตเบาเสียงหน่อยเกรงใจ นี่ครับเดี๋ยวก็จะไปขอพรนะครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ขอให้มาลูก Mission Complete อีกที่หนึ่งนะที่อยากมา วัดนันโซอิ
ที่เรียกหนูว่าไมโกะไง
ค่าตั๋วก็สามร้อยแปดสิบเยนนะครับคุณลุงผู้ดูแลสถานีก็
คือนี่หนู นะ
take care ใจดีมากเลย
อายุไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยตั้งแต่อายุน้อยจนอายุเยอะอะ
อายุน่าจะร่วมเจ็ดสิบแล้วมั้งดูท่าเนาะเมื่อกี้นึงเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วแบบ
วุ่นวายกลัวไม่ได้กลับ
เราพูดเสร็จปุ๊บเขาวิ่งออกมาเลยนะเมื่อกี้เขารีบวิ่งมาเลยนะ
ใช่
ไม่ได้รีรอเออ
มีมีที่นั่งไหมโอเค วันนี้สภาพต้องบอกเลยว่า สามคนเราสภาพ จากร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนขามาจากประเทศไทยครับ
คือพี่หน่อยจะไปในวันแล้วหนูขอกลับเลยอะหนูไม่ไปด้วย
มาไม่ไปต่อละ
หนูขอออกจากแก๊งนี้
โอเค
ก็
กลับไปที่ฮากาตะ
ชั่วคราว
station กันต่อครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ สถานีรถไฟไปลงเทนจินใกล้ๆที่พัก ตอนนี้กำลังจะกลับที่พักนะครับก็มาลงเป็น subway รถไฟใต้ดินอีก ขบวนหนึ่ง งงๆหลงๆแต่คิดว่าน่าจะกลับได้ นั่งรถไฟใต้ดิน ก็ถ้าไม่หลงทางนะครับก็อีกประมาณสองสถานีก็ ถึงใกล้ๆที่พักแล้วก็เดินอีกประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยเมตร กลับมาถึงแล้วเมื่อกี้แวะซื้อข้าวกล่องมาก็ กลับมาถึงโรงแรม วันนี้ก็น่าจะหมดแรงแล้วเลยได้ข้าวเหมือนข้าวหน้าเนื้อมา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ ซาบะตกละประมาณพันแปดร้อยเยนสองร้อยสามร้อยกว่าบาท อารมณ์ขี้เกียจออกไปไหนแล้วก็เลยกล่าวว่า พักผ่อนดีกว่านะครับ ได้น้ำมาอีกลิตรหนึ่งโอเค นี่ก็เป็นทริปนิสสันวันสุดท้าย free day นะครับก็ไป โลดแล่นในยุทธจักรญี่ปุ่นมาจาก ไม่เคยเดินทางด้วยตัวเองกันก็ได้เดินทางด้วยตัวเองเนาะงั้นคลิปนี้น่าจะ ลาไปก่อนแล้ววันนี้หมดแรงไม่ไหวพรุ่งนี้เดินทางกลับแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนครับเช้าแล้วนะครับก็หกโมงเช้าที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับขณะนี้ประเทศไทยน่าจะประมาณตีสี่นะครับกำลังต้องเดินทางกลับแล้วแล้ววันนี้กลับไฟเช้าช่วงสายๆสิบเอ็ดโมงเราต้องขึ้นเครื่องแล้วก็ยังไงทริปนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับที่ให้โอกาสได้บินลัดฟ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับมาถึงเมืองฟุกุโอกะนะครับก็เป็นทริปที่สร้างความทรงจำประสบการณ์ดีๆให้พวกเราทีมงานนิสสันหนองแขมคุณหลวงแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่มาด้วยกันในทริปนี้นะครับก็โอกาสหน้าหวังว่าจะได้มากับทางนิสสันมอเตอร์ใหม่นะครับทริปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาสามคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปรีวิวรถเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี ต่อไปลาไปก่อนสวัสดีครับ